ครีมสิวทั้งหลายที่อยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นสามารถใช้ได้หรือเปล่า นะครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตเหมือนเดิมนะฮะแล้ววันนี้เราจะมาถ่ายอะไรฮะ
เราไม่สามารถเอา skincare ขึ้นเครื่องบินมาได้ เราก็เลยจำเป็นต้องมาดู
มาซื้อ ถูกต้องคือจะมาเที่ยวทั้งทีนะฮะออกแดดดูโอ้โหพูดว่าออกแดดปุ๊บดูแดดโอ้โห ครับแดดแรงมากไม่ได้ซื้อ skincare มาเพราะว่าต้องการแบบลงเครื่องมาปุ๊บเราก็เดินแบบปริ้วฝ้าขึ้น <laughs> เพราะแอร์เย็นมากเดี๋ยวขอเคลียร์ฝ้าสักครู่นะฮะทุกคนโอเคเราเคลียร์ฝ้าเรียบร้อยนะฮะอากาศแบบอยู่ในรถแอร์ค่อนข้างเย็นฮะเราอ่ะก็เลยว่ามีโจทย์ว่าถ้าสมมุติเรามาเที่ยวแบบนี้ข้างนอกอ่ะแล้วพวกครีมสิวทั้งหลายที่อยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นสามารถใช้ได้หรือเปล่าเพราะปกติหลายคนจะเห็นว่าเฮ้ยต้องไปซื้อตามเคาน์เตอร์แบรนด์ไปตามบูธวัตสันจริงๆแล้วมันหาซื้อได้สะดวกกว่านั้นฮะก็คือตามเซเว่นอีเลฟเว่นนี่เองทีนี้มันจะมีอยู่แบรนด์หนึ่งที่พี่หมอเคยใช้อยู่นะฮะก็คือแบรนด์ของ บี เค บางคนบอกเฮ้ยแบรนด์อะไรวะ บี เค เดี๋ยวพาเข้าไปดูฮะจะบอกว่าแบรนด์นี้มีขายอยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาของมันเป็นยังไงแล้ววันนี้เราจะซื้อตัวไหนครับผมที่รักค่ะ เจอไหมสรุปหาอยู่แต่แน่นะฮะคือจะบอกว่าใน เซเว่นอีเลฟเว่น เนี่ยคือของเยอะมากทีนี้ที่เราต้องการจะซื้อคือนี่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 ครับของ บี เค นะฮะอันนี้คือที่พี่ที่หมอเคยใช้อยู่ก็เป็นเซรั่มกันสิวนะฮะราคาก็ไม่แพงฮะสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองแล้วก็มีอีกสองตัวด้วยอันนี้เป็นลดฝ้ากระอันนี้เป็นมาร์กนะครับซึ่งของ คุณโคอี้นะฮะอะดูหน้าคือจะเห็นว่าเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องฝ้ากระเห็นว่าเออดังนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือมาทะเลมาทะเลเนี่ยคือเรื่องกันแดดใช่ไหมแล้วก็สิวเป็นหลักเลยเพราะว่าเราเจอแดดกัดกินดังนั้นก็ต้องเอาใช้เป็นมาร์คเพื่อปรับสมดุลผิวแล้วก็เอาตัวเซรั่มปัญหาผิว brightening ด้วยก็คือทำให้ขาวคนหลักเพราะดีแล้วที่คุณโคอี้เขาไม่มีรอยด่างดำอะไรโอเคฮะก็เดี๋ยวไป
จ่ายตังค์
จ่ายตังค์ จ่ายตังค์ก็ถือว่าสะดวกนะที่เขาลงขายใน เซเว่นอีเลฟเว่น ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปใช้ให้ดูกันว่ามันมีอะไรบ้างแล้วมันใส่อะไรบ้างครับผมกลับถึงห้องแล้วฮะตอนนี้ก็เขากำลังเตรียมทา skincare ใช่ไหมก็เลยแบบจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆนะฮะทุกคนเห็นแก้วไวน์ป่ะ เราก็เลยแบบว่าอยากจะมอมแฟนเรานะฮะเดี๋ยวเราจะเอาไปเสิร์ฟแฟนเราสักหน่อยนะฮะแต่ที่จริงแล้วคือไม่ใช่ <laughs> วิตามินซีผลไม้นี่เดี๋ยวดู reaction กันดีกว่า ที่รักค่ะ
โอ้ยมีไว้ด้วยเหรอ
ให้ไวน์มาให้ ต้องคนต้องหมุนก่อนใช่ไหม
อุ้ยหอมจังอ่ะ
อ่าแน่นอนเป็นไวน์ชั้นดีฮะ
อุ้ยหอมมาก
ดีต่อผิวนะฮะลองกินดู
ไม่ใช่วาย
<laughs> เดี๋ยวมามาทาหน้าก่อนนี่นี่ถอดแว่นก่อนนี่เราเห็นเราเห็นอะไรอย่างหนึ่งบนบนหน้าเธอนี่ทุกคนเห็นไหมเวลามาเที่ยวทีไรอ่ะเวลาเราเจอน้ำที่เขาเรียกว่า
แปลกใหม่
แปลกใหม่อ่ะคือมันไม่ใช่น้ำถิ่นถิ่นบ้านเราอย่างเงี้ยมันก็ทำให้สิวอ่ะขึ้นได้เว้ยไปทาครีมค่ะ
ไอ้อะแพ้ง่ายมาก
ใช่ไอ้รู้ว่ายูแพ้ง่ายนะฮะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการใช้ตัวเมื่อกี้ก่อน
อันนี้ก็คือเราล้างหน้าเรียบร้อยแล้วเราก็มาแกะตัวนี้กัน
ครับผม คือทาทั่วหน้าแหละมันก็จะ feeling มันจะไม่ค่อยเหนอะหน้ามากสำหรับคนที่แพ้ง่าย
มันไม่เหนอะมันดูดิมันเป็นน้ำมันเป็นน้ำเป็นหยดเลย
อ่ะใช่ทีนี้มีอะไรบ้างใส่ให้ดูไปพร้อมๆกันฮะใกล้ๆฮะดูใกล้ๆมองเห็นสารส่วนผสมมะอาหารอีกข้างนึงค่ะส่วนผสมเยอะแยะยุบยับอ่านไม่ออกนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะเอาตัวสำคัญสำคัญให้ละกันตัวสำคัญสำคัญเลยนะฮะใบบัวบกใบบัวบกแก้อะไรคะ
ช้ำใน
แก้ช้ำในช้ำใจนะฮะไม่ใช่คือจะบอกว่ามันสามารถลดการอักเสบได้นะพวกใบบัวบกอ่ะก็ก็แก้ช้ำแหละถูกแล้วก็จะมีคาราเมลล่าฮะ
คาราเมล่านี่ที่หวานๆไว้ราดกับขนมปังนั่นคาราเมล
อัน น้ำมันคาราเมลโอ้มันคือผลมะกอกแล้วก็จะมีพวกถั่วเหลืองนะสารสกัดจากถั่วเหลืองพวกถั่วเหลืองอ่ะมันจะช่วยทำให้ผิวมันชุ่มชื้นฮะเพราะหลักๆเลยการที่เป็นสิวเป็นอะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดผิวมันไม่ชุ่มชื้นผิวมันไม่แข็งแรงอ่ะมันก็ทำให้เป็นสิวได้ค่อนข้างง่ายแล้วอันต่อมาก็คือเป็นพวกทับทิมนะฮะสารสกัดจากทับทิมมันทำให้หน้ามันดูใสขึ้นนะครับแต่ตัวสำคัญเลยที่ขาดไม่ได้พวกตระกูลสิวทุกตัวควรจะต้องมีไม่มีนี่คือไม่ใช่ตระกูลสิวแล้วฮะมันคือ zinc นั่นเอง
นี่เราก็มีสองซิงค์เลย
มันมีสอง zinc เลยนะฮะไม่ใช่ zinc นะครับ Z I N C หรือว่าสังกะสีของเรานี่เองนะครับเพราะว่า zinc มีส่วนในการทำให้ต่อมไขมันทำงานน้อยลงเหมือนเดิมฮะหลักการไขมันบวกกับเชื้อได้เป็นสิวนะฮะตามสูตร combo นี้เลยฮะดังนั้นการที่เราไปควบคุมความมันทำผิวให้แข็งแรงมันก็เหมือนกับเป็น skin barrier ป้องกันไม่ให้เชื้อทะลุผิวเข้าไปข้างใต้ได้นั่นเองครับผมนี่ก็คือเป็นหลักๆของพวกกลุ่มเซรั่มนั่นเองแล้วสังเกตว่าทุกตัวที่พูดมามันเป็นพวกสารสกัดจากพวกผลไม้หรือว่าพวกธรรมชาติมากกว่ามันก็เลยจะเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายนั่นเองฮะเม็ดนี้แตกไปแล้วเรียบร้อยนะครับจากที่เป็นหนองแกะออกตีเลยไม่ได้ไม่ควรแกะสิวนะฮะทุกๆกรณีห้ามแกะสิวเด็ดขาดเพราะว่ามันทำให้เกิดแผลควรใช้เข็มเจาะมากกว่าแต่ว่าเจาะเองถ้าเจาะไม่ดีก็ติดเชื้อนะเว้ยดังนั้นควรดูคลิปของพี่หมอที่เคยสอนไปแล้วว่าทำยังไงนะถ้าไม่กล้าทำก็มาหาที่คลินิกได้เดี๋ยวช่วยกดสิวให้นะฮะทีนี้เหลืออีกตัวหนึ่งตัวนี้มาร์กเดี๋ยวไปมาร์กกลางคืนให้ดูกันอีกรอบนะจ๊ะไปข้ามเวลาดีกว่าฮะ
ไม่หนูแกะออก
ตอนแรกก็เข้ามาอีกวันหนึ่งแล้วนะฮะก็ยังคง ทาอยู่ <laughs> ยังคงยังคงทาอยู่เหมือนเดิมนะฮะเป็นไงบ้างฮะหลังจากใช้มาแล้ว หนึ่งวันตอนนี้ไอ้ที่เม็ดๆเมื่อวานก็ไม่มีแล้วนะฮะเห็นไหมเรียบร้อยหายไปเรียบร้อยฮะจริงๆแล้วจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญนะฮะที่เมื่อวานยืมพูดไปนะครับจะบอกว่าไอ้พวกผลิตภัณฑ์ที่ทาเกี่ยวกับพวกสิวอีกตัวหนึ่งที่ควรจะต้องมีครับผมก็คือวิตามิน บี สาม นั่นเองวิตามิน บี สาม นะครับมันจะมีชื่อเล่นนะครับว่าไนอาซินนะฮะก็ตัวนี้จริงแล้วร่างกายก็สามารถสังเคราะห์ได้นะครับด้วยการดูดซึมผ่านลำไส้ก็ได้นะครับมันก็จะเริ่มต้นมาจากสายนี้ฮะดูรูปเลยโคตรยาวนะฮะเอาเป็นว่าวิตามิน บี สาม เป็นวิตามินที่ละลายในน้ำได้นะฮะแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะได้รับเกินนะฮะเพราะว่าพอมันเกิน สองพัน มิลลิกรัมปุ๊บร่างกายก็สามารถจะขับออกอัตโนมัติได้เองนะครับออกทางฉี่นี่แหละนะและส่วนวิตามิน บี สาม นะฮะโดยธรรมชาติเนี่ยมันก็สามารถหาได้จากพวกข้าวพวกเนื้อสัตว์พวกปลาอะไรพวกนี้นะครับคือว่าง่ายๆกินอาหารตามปกติก็ได้วิตามิน บี สาม ครบแล้วฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการให้มันมาทาตรงที่ผิวเขาเรียกว่าแบบ localize นะฮะเพราะว่าการที่กินผ่านลำไส้อะมันก็กระจายไปทั่วใช่ไหมมันไม่สามารถระบุได้ว่าเฮ้ยกินปุ๊บไม่วิ่งไปที่หน้านะไม่ใช่การที่เราทาตรงหน้าเลยนะครับมันจะสามารถช่วยลดพวกริ้วรอยได้นะครับเพราะว่าตัววิตามิน บี สาม เองอ่ะมันมีคุณสมบัติคล้ายวิตามินซีครับก็คือเป็น antioxidant นะฮะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเองสามารถกำจัดพวกสารพิษได้นะฮะมันไปกระตุ้นความชุ่มชื้นใต้ผิวและควบคุมความมันได้นะฮะอย่างพวกเมลานินเนี่ยพวกรอยแดงรอยดำเนี่ยเมื่อมันมีไนอาซินเข้าไปครับมันก็สามารถทำให้พวกเม็ดสีพวกนี้มันแตกตัวได้นะฮะก็เลยทำให้พวกรอยต่างๆมันลดน้อยลงนั่นเองนะความมันก็คุมได้นี่ก็คือเป็นอีกประโยชน์หนึ่งนะครับของพวกไนอาซินที่ผสมอยู่ในพวก skincare ที่ทาพวกนี้ทั้งหลายนะครับอย่าลืมนะมีอะไรบ้างตัวสำคัญสำคัญเมื่อกี้พี่หมอพูดไปแล้ววิตามิน บี สาม ใช่ไหมแล้วก็มีพวก zinc เนี่ยแค่สองตัวนี้คือแม่งเหลือเฟือแล้วฮะแล้วก็ยิ่งสารสกัดมาจากธรรมชาติก็เลยไม่แพ้ง่ายด้วยนะครับนี่ทาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปมาร์กหน้ากันต่อนะฮะมาเที่ยวทั้งทีหน้าปล่อยหน้าพังไม่ได้นะฮะเดี๋ยวจะทาใช้ให้ดูว่ามาร์กมันเป็นยังไงแล้วใช้ยังไงบ้างครับบางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมาร์กแต่ละชนิดมันมีคุณสมบัติแตกต่างกันยังไงบ้างเดี๋ยวนี้จะอธิบายให้ฟังครับ ครับตอนนี้ก็กำลังทาเป็นแบบมาร์กหน้านะฮะมันก็จะดูแบบเข้มๆอย่างนี้นะฮะปกติมาร์กนี่คือมาร์กยังไงฮะที่รัก
มา ก็มาทิ้งไว้สักสิบถึงสิบห้านาทีแล้วค่อยมาล้างออก
มาร์กหน้ามีหลายประเภทครับมาร์กจริงๆแล้วมันมาจากคำว่า mask นั่นแหละที่แปลว่าหน้ากากครับ M A S K ก็คือแปะลงไปแต่ว่าเราจะมาร์กไปเพื่ออะไรนะครับมันมีมาร์กความชุ่มชื้นมาร์กลอกสิวมาร์กที่เป็นตัวยาอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันมีหลายอย่างมากครับสเต็มเซลล์ก็ทำเป็นมาร์กได้ประเภทหนึ่งนะแต่คืออะไรก็ได้ครับที่เป็นการทาชโลมหน้าเอาไว้แล้วก็ค้างไว้แบบนั้นอ่ะบนหน้าเราจะเรียกว่าเป็นมาร์กนั่นเองซึ่งตัวนี้จะเป็นมาร์กในการปรับสภาพผิวนะครับนะไม่เหมือนกับพวกอ่าตัวอื่นๆนะฮะคือมาร์กแต่ละชนิดต้องไปหาอ่านเอาเองนะว่าเราใช้มาร์กเพื่ออะไรไม่ใช่บอกอุ้ยจะไปมาร์กหน้ามาร์กหน้าเคยถามตัวเองหรือยังว่ามาร์กไปอ่ะมาร์กอะไรนะฮะอ่านให้ดีนะฮะบางทีเจอขายแผ่นแบบมาร์กชุ่มชื้นอย่างเดียวก็คือมีแต่ความชุ่มชื้นมีแค่น้ำไม่ได้ช่วยอะไรเลยฮะซึ่งกินน้ำเฉยก็ช่วยได้นะอย่างตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ปรับสภาพผิวได้นะครับก็ปรับสมดุลนั่นแหละพวกกรดเบสทั้งหลายครับผมแล้วก็จริงๆแล้วว่ามาร์กตัวนี้ใช้แค่ประมาณสัปดาห์ละแค่ สองถึงสาม ครั้งก็พอแล้วนะครับเหมือนที่คุณโคอี้บอกครับก็คือมาแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้หรือว่าจะ ยี่สิบ นาทีก็ได้นะครับถ้าเกิดไม่ได้รู้สึกคันยิบยิบแสบๆเหมือนจะแพ้ก็สามารถทาได้ครับ
ไม่น่าจะมีใครแพ้นะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนผิวแพ้ง่ายอยู่แล้ว แล้วตอนเนี้ยรู้สึกว่ากลิ่นมันหอมมาก แล้วปกติเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดว่าไม่ถูกกับครีมตัวไหน จะยิบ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 ขึ้นมาทันทีเลย แต่เนี่ยไม่เป็น
ซึ่งอันนี้คือเป็นอีกวิธีดูหนึ่งว่าเราแพ้หรือไม่แพ้นะฮะก็คืออาการคันนั่นเองครับผมเมื่อเรามีอาการแพ้สารอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมันจะมีพวกฮิสตามีนอะมากองอยู่ตรงบริเวณผิวครับซึ่งฮิสตามีนจะกระตุ้นการคันของเรานะฮะซึ่งพอคันปุ๊บยิ่งเกาก็ยิ่งกระตุ้นฮิสตามีนฮะมันทำให้เวลาทีตอนที่เราเกาอ่ะมันรู้สึกดีขึ้นนะเพราะอะไรฮิสตามีนมันกระจายตัวไปรอบๆไงมันไม่ได้กองให้ทำให้แกรู้สึกว่ามันไม่คันแต่พอหลังจากเกาเท่านั้นแหละฮิสตามีนจะถูกการกระตุ้นสร้างมากกว่าเดิมอีกฮะก็เลยทำให้มันยิ่งคันมากกว่าเดิมไม่ควรเกานะฮะจริงๆแล้วนั่นแหละถ้าเกิดมันจะรู้สึกคันรู้สึกแพ้เนี่ยปกติทาไม่เกิน สองสาม นาทีก็จะยุบยิบยุบยิบเต็มหน้าไปแล้วฮะหน้านางก็ตึงนะฮะตอนนี้ซึ่งตัวนี้ถามว่ามันมีผสมอะไรบ้างถ้าเกิดเราไปอ่านหลังซองไหนดูหลังซองหน่อยสิอ่ะทุกคนจำภาพไว้อธิบายเอาตัวหลักๆแล้วกันคือจะบอกว่าพวก skincare ใส่อะไรเยอะแยะมากมายครับแต่ว่าพี่หมอดูแค่ตัว main ไม่ไม่กี่ตัวฮะหลักๆเลย tea tree oil ฮะ tea tree oil คุณสมบัติเคยพูดไว้หลายคลิปมากฆ่าเชื้อได้ถ้าเกิดฆ่าเชื้อได้แสดงว่า P. acnes ตายฮะถ้า P. acnes ตายสิวก็จะไม่มีเมื่อกี้ไอตัวที่เราทาไปอ่ะไอตัวนู้นน่ะจำได้ไหมทาแล้วมันช่วยลดความมันได้เพราะว่ามันมี zinc เป็นส่วนประกอบอยู่พอคุมความมันแล้วเรามีมาร์กมีการฆ่าเชื้อเข้าไปอีกนะฮะก็เลยทำให้ไม่มีเชื้อไม่มีไขมันสิวก็เลยไม่เกิดนั่นเองครับผมนะครับนอกจากนี้นะฮะมันก็จะมีพวกเบอร์รี่ต่างๆที่ใส่อะก็เป็นสารธรรมชาติอีกแหละนะเพราะอย่างที่บอกว่าคนที่แพ้ง่ายๆก็ควรจะใช้พวกสารที่มาจากพวกผลไม้ธรรมชาติมากกว่าก็คืออย่างพวกมอลเบอรี่ฮะก็จะเป็นพวก antioxidant เช่นเดียวกันฮะเหมือนวิตามินซีกับวิตามิน บี สาม เลยฮะสีมานี่เข้ากับชุดเลยนะฮะคือพี่หมอจะบอก
บังเอิญบังเอิญ
ซึ่งเรามาเที่ยวเมื่อกี้เราใช้แบบซองใช่ไหมจริงๆแล้วมันมีแบบหลอดด้วยฮะคือถ้าเกิดคิดว่าแบบอุ้ยแบบซองใช้แล้วหมดเลยเปลืองมากอะไรอย่างเงี้ยแบบขวดก็ได้ฮะเนี่ยตอนนี้ขึ้นภาพไปเลยเนี่ยสามารถซื้อได้ที่วัตสันน่ะประมาณเนี้ย
อ่ะจริงๆคนปกติอะถ้าเขาใช้ในซองหนึ่งเขาก็อาจจะใช้ได้สองรอบ แต่เราไม่ปกติ
พื้นที่หน้ามันเยอะก็อย่างนี้แหละฮะ
แรงมากนะ เยอะออกก็หนูหน้าบาน
ยี่สิบนาทีผ่านไปฮะตอนนี้คือหน้าตึงเปรี้ย <laughs> ต้องเอาออกแล้วนะฮะหลังจากมาหน้าเสร็จนะฮะเดี๋ยวเราก็คงจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครแล้วนะฮะนี่ขนาดจะกลับกรุงเทพยังต้องดูแลความสวยความงามนะฮะเรื่องนี้ไม่ได้นะฮะทุกคนมาเที่ยวเจอทะลงทะเลเจอแดดเนี่ยยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพผิวนะจ๊ะนี่ดูข้างนอกโอ้โหแดดเปรี้ยงขนาดนี้ยังไงก็จะบอกเพื่อนๆว่าอย่าลืมนะครับเวลาไปเที่ยวที่ไหนอะไรก็ตามเพื่อความปลอดภัยนะฮะถ้าเกิดกูก็จะแพ้น้ำอันดับแรกเลยสามารถใช้น้ำเปล่าที่ซื้อจากตามเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยล้างหน้าได้หรือว่าถ้าใครสามารถหาซื้อน้ำเกลือได้ก็ดีฮะแต่ว่าบางทีไปเที่ยวมันไม่ได้มีขนาดนั้นนะฮะรวมถึง skincare ด้วยเพราะว่าเราก็รู้ดีว่าปกติเวลาขึ้นเครื่องบินเขาไม่ให้เอาของเหลวขึ้นฮะเราก็จะมาซื้อใหม่บางทีจะหาบูธวัตสันบางทีเราไปขึ้นเกาะต่างๆมันก็ไม่ได้มีบูธวัตสันขายเว้ยแต่เซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะมีแน่นอนนะ
ต่อให้ บนเกาะนะมันจะมีบูธวัตสันหรืออะไร แล้วเราซื้อมาใช้ปุ๊บแล้วก็เอากลับไม่ได้อยู่ดี ถ้าเกิดว่าสำหรับคนที่ไม่ได้โหลดใต้เครื่องอะ
ใช่นะฮะอย่างพวกเราเนี่ยคือเป็นคนไม่ชอบรอโหลดกระเป๋าเวลาเดินลงจากสนามบินปุ๊บคืออยากเดินตัวปลิววิวไปเลยพยายามพกของให้น้อยที่สุดนะฮะเกิดจะต้องมาเที่ยวแบบนี้ซื้อแบบซองก็ได้ใช้ประหยัดดีแต่ถ้าเกิดอยู่บ้านก็ใช้แบบหลอดเอานะฮะน่าจะคุ้มกว่าดังนั้นวันนี้ก็เลยแนะนำแล้วว่าถ้าเกิดสมมุติต้องไปเที่ยวไปนั่นไปนี่แล้วจะต้องหาซื้อ skincare ในเซเว่นอีเลฟเว่นจริงๆอ่ะเราสามารถหาซื้อตรงไหนได้บ้างก็พี่หมอก็เลยแนะนำเป็นตรงนี้แล้วกันนะฮะอันนี้คือเป็นแค่วิจารณญาณส่วนตัวของพี่หมอนะฮะที่เคยใช้แล้วเห็นว่าเออมันไม่แพ้แล้วก็แฟนเราก็ใช้ได้แล้วมันก็ไม่แพ้ผมก็เลยมาแนะนำให้ฟังกันถ้าใครมีตัวไหนแนะนำหรือว่าใครมีความเห็นยังไงก็สามารถแลกเปลี่ยนได้ฮะความคิดเห็นอยู่ใต้คลิปได้นะฮะคอมเมนต์มาไว้เลยนะฮะถือว่าเป็นการแชร์ข้อมูลกันอย่าลืมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับพี่หมอปล่อยคลิปทุกวันพุธเวลาห้าโมงเย็นแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยงครับผมวันนี้เดี๋ยวเราสองคนต้องขอตัวเดินทางกลับกรุงเทพมหานครก่อนละกันนะฮะไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
Nani?